สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ เราจะหนีเที่ยว <laughs> นะครับ เดี๋ยวดีเดย์ วันนี้ดีเดย์ลอยเมียกับลูกไปเที่ยวนะครับผม ไปเที่ยวผับสามสลึงเนาะนะครับ ตอนนี้เราส่งเสียงดังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกกับเมียตื่นเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ รถออกมาสตาร์ทไกลๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวลูกกับเมียได้ยินเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวผับสามสลึงกันนะครับผม วันนี้เนาะนะครับ ดีเดย์จะไปฝึกเป็นดีเจเนาะนะครับผม เป็นยังไงลองชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผม ลอยเมียมาครับ ลอยเมียมา โอ้โห
โอ้โห
บ่แม่นฝนสิตกป่ะ
ฝนสิตกบ่ ให้ FC เห็นหน่อย ค่อยถ่ายคลิปเนี่ย มันมองไม่เห็นเด้ มืดเด้ ป๊าด ลมมาเลย ดีเดย์มา ฮะ
สง ดีเดย์ ครับ
พี่นัทฝันไปบ่เจ้ามาเนี่ย
ไม่ฝันหรอกพี่นัท
ฮะ
ไม่ฝัน ไม่ฝัน
พรุ่งนี้น้ำจะท่วมกรุงเทพฯ ฝนจะตก
เอาละค่ะ FC เนาะ มาทำเพื่อครอบครัว
ใช่ใช่ ตั้งใจ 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 วันนี้ตั้งใจ
ตั้งใจ จัดไป
จัดไป วันนี้ก็พบกับดีเจท่านใหม่ก็ พี่ดีเดย์
ครับ
บอ เขาออกนอกบ้านได้ เขาไม่ใช่ชื่อดีเดย์
ชื่อหยังล่ะ
ฮะ
ชื่อหยังล่ะ
มาลองของแกง
ไม่ใช่ เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้ใหม่
เดซุโกะ
บอแมน
ขันโมจัง
ฮะ บอแมน อันนั้น เดี๋ยวก่อน ไอ้นั่นชินจังใช่ไหม ไอ้นี่ใจแอน
ใจแอนเหรอ
ใจแอน ใจแอนกล้าออกมาจากบ้าน
อันนารูโตะดีมะ
ฮะ
นารูโตะ นารูโตะ
บอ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 
อันสิแยกร่างได้ไหมเนาะ
ฮะ ไอ้เป็นป๊อปอาย พี่เบียร์เป็นชินจัง นี่เป็นใจแอน หนูเป็นคิตตี้
เออ คิตตี้พะนะ
เป็นเวลานะ หนูเป็นคิตตี้
โอเค งั้นเริ่มกันเลย
ไป มา มา
เดี๋ยวมันจะดึก
มา มา เร็ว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 นะ
ไปเชิญครับ ดีเจคนใหม่ของเรา
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผม บนผับสามสลึงเนาะนะครับผม ครั้งแรกนะครับผม ตื่นเต้นอยู่เด้ ครั้งแรกตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ๋อ อันนี้เปิดไฟนะ ปิดไฟ เดี๋ยวเขาจะให้แสงสี
อ๋อ
เดี๋ยวเราเขามาเปิดไฟก่อน
ครับ
อุ้ย แล้วก็ดีใจใหญ่ อุ้ย ดีใจ เอ้า อย่างเบอร์นั้นน่ะนะ
เอา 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 โอ้ย
โดด โอ้โห โดด โดด โอ้ ดีเดย์ทักเขาหน่อยเถอะ
ฟันคมนะเนี่ย
โอ้ย ดื้อเด้
กุกี้ กุกี้
เจ้าของผับมาเปิดไฟให้ดูหน่อยแน่
พ่วน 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 พ่วน
โอ้ย ตื่นเต้นหลาย โอ้ย
เอา ทำไมวิ่งไวจังอ่ะพี่นัท
อู้ย มันเป็นลิงหรือมันเป็นหมาก็ไม่รู้
ยังว่าอยู่เนี่ยล่ะ
โอ้ย
อ่ะ นั่น ว่ามันเฮงเจีย
ค่อยก็ว่ามันเป็นเฮงเจีย
ครับ
โอ้